สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็ปรารถนาความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์ จึงได้แสวงหาความสุข แสวงหาความหลุดพ้นจากทุกข์ ทั้งที่หนทางที่แท้จริง ที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้นั้น อยู่ที่ตรงไหน จะเข้าถึงได้อย่างไรก็ยังไม่ทราบ ต่อเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก แล้วทรงชี้แจงแสดงธรรม ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้เห็นแจ้ง ในหนทางแห่งความดี โดยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาเป็นต้น จึงจะสามารถเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ ดังนั้น การที่เราสั่งสมบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา นับว่าเรานั้นได้ทำถูกต้อง ตามคำสอนของพระบรมศาสดาแล้ว สมควรที่จะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าได้ประมาท ให้ทำด้วยความสุข ทำด้วยความเบิกบานใจ ให้มีปีติในบุญทุกครั้งที่ได้ทำไป ในชัยมงคลคาถาบทที่ 7 พระโบราณอาจารย์ได้รจนาเอาไว้ว่า นันโทปนันทภุจคัง วิพุทังมหิทิง ปุตเตนะเถระภุจเคนะธัมมาปยันโต อิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจอมมุนี ทรงโปรดให้พระโมคคัลลานเถระ พุทธชินโนรส ไปปราบนันโทปนันทนาคราชผู้มีความรู้ผิด มีฤทธิ์มาก โดยวิธีให้แสดงฤทธิ์ ทรมานให้สิ้นฤทธิ์ ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงเกิดมีแก่ท่าน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในโลกนี้ จะได้ชื่อว่า เป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติ หรือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าลัทธิ เป็นศาสดาซึ่งได้รับการยอมรับนับถือ จากคนเป็นอันมาก ปรารถนาจะสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี มีความสามารถ และอยากให้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทาง ที่ถูกต้องดีงาม แต่ก็ไม่สามารถสอนสิ่งมีชีวิตเหล่าอื่น นอกเหนือไปจากมนุษย์ได้ ซึ่งสิ่งมีชีวิตในโลกและจักรวาลนี้น่ะ ไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์เท่านั้น ที่ปรารถนาหลุดพ้นจากทุกข์ พบความสุขอันเป็นอมตะ มีสรรพสัตว์อีกมากมายในสังสารวัฏ ที่มีความปรารถนาอย่างเดียวกัน กับมนุษยชาติ เพียงแต่ขาดผู้รู้ผู้แนะนำ ที่มีบารมีแก่กล้า จะมาแนะนำ ให้เขาได้พบหนทางสว่างในชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นอกจากจะเป็นบรมครูของมนุษย์แล้ว พระองค์ยังสามารถ เทศนาสั่งสอนอมนุษย์ นาค ยักษ์ เทวดา และพรหมให้ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ได้อีกด้วย กระทั่งพญานาคที่มีฤทธานุภาพมาก สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็ไม่อาจจะเทียบพุทธานุภาพ อันไม่มีประมาณ ของพระพุทธเจ้าได้เลย คำว่าศาสดาเอกของโลกนั้น ก็คือสุดยอด ผู้แนะนำสั่งสอน ที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เก่งที่สุด เลิศที่สุด เพราะทรงสอนให้สรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า หลุดพ้นจากทุกข์ได้ สามารถเข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะได้ เหมือนในเรื่องของพุทธชัยมงคลบทนี้ พระบรมศาสดา ทรงเอาชนะพญานาค นันโทปนันทะ เรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งอยู่ที่วิหารเชตวัน ทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติ แผ่ข่ายพระญาณไปทั่วหมื่นโลกธาตุ ทรงเห็นนันโทปนันทนาคราช เข้ามาในข่ายพระญาณ ก็ทราบว่าพญานาคนี้น่ะ ดุร้ายมาก เพราะเคยสั่งสมบุญเอาไว้ในปางก่อน จึงมีฤทธิ์มาก หากพระองค์เสด็จไปโปรด ก็จะหันมานับถือพระศาสนา แล้วก็จะได้อุปนิสัย อันเป็นปัจจัยที่จะทำให้ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในชาติต่อไป เช้าตรู่ของวันนั้น ก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้า จะเสด็จไปรับภัตตาหาร ที่บ้านของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี พระองค์ทรงรับสั่งท่านพระอานนท์ ให้แจ้งให้สงฆ์ทราบว่า พระองค์จะเสด็จจาริกไปในเทวโลก ก่อนที่จะไปฉันที่บ้านของท่านมหาเศรษฐี บรรดาพระมหาสาวก ก็พาบริวารของตน ที่มีอภิญญา สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ประมาณ500รูป มาคอยรับเสด็จ เพื่อติดตามไปสู่เทวโลก ขณะนั้น พญานาค ชื่อนันโทปนันทะ เนรมิตกายประดุจเทพเจ้าบนสวรรค์ นั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์ เสวยทิพยสมบัติด้วยความสำราญ ครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า กับพระสาวกจำนวนมากเหาะมา ก็โกรธตามประสาผู้มีทิฏฐิมานะว่า สมณะเหล่านี้ เห็นที่จะไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อไปก็ต้องเหาะข้ามหัวเรา และฝุ่นละอองที่ติดเท้าก็จะร่วงหล่นใส่เรา ควรที่เราจะขึ้นไปห้ามเสีย คิดแล้วก็ปาฏิหาริย์กายให้ใหญ่ เอาหางรัดเขาพระสุเมรุ ซึ่งสูงประมาณ 84,000 โยชน์ไว้ ใช้พังพานปิดภพดาวดึงส์ บันดาลให้เกิดหมอกควันกลบไปทั้งภพ พระรัฐบาลเถระ เห็นความผิดปกติเช่นนั้น ก็ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อก่อน พวกข้าพระองค์มายืนอยู่ตรงนี้ สามารถมองเห็นภูเขาที่อยู่ล้อม ภูเขาพระสุเมรุ สามารถมองเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ สามารถมองเห็นเวชยันต์ปราสาทได้ สามารถมองเห็นธงเบื้องบนเวชยันต์ปราสาทได้ แต่มาบัดนี้ กลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไรพระเจ้าค่ะ เมื่อทราบว่า พญานาคผู้มีอานุภาพ เป็นผู้บันดาลฤทธิ์ มาขัดขวางหนทางพระพุทธเจ้า ก็อาสาที่จะไปปราบพญานาค ให้รู้จักคุณของพระบรมศาสดา แต่พระเถระถูกพระพุทธองค์ตรัสห้าม พระอรหันต์รูปอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพระภัททิยะ พระราหุล ต่างก็ทูลอาสาที่จะไปปราบพญานาค พระองค์ก็ทรงห้ามเอาไว้เหมือนกัน เพราะทรงทราบว่า ไม่ใช่วิสัยของพระอรหันต์องค์อื่นๆที่จะทำลายทิฏฐิมานะของพญานาค ผู้มีฤทธานุภาพมาก ครั้นเมื่อพระมหาโมคคัลลานะทูลอาสา จึงทรงอนุญาต พร้อมทั้งทรงประทานพร ให้มีชัยชนะแก่พญานาค เมื่อพระมหาเถระ ได้รับพุทธานุญาตแล้ว ก็เนรมิตกายเป็นพญานาค ที่มีร่างกายใหญ่กว่า นันโทปนันทนาคราชถึง2 เท่า แล้วรัดกายของพญานาคราช ให้อัดแน่นกับเขาพระสุเมรุ ไม่ให้เคลื่อนไหวได้ ฝ่ายพญานาคราช ถูกรัด จนกระดูกแทบจะแตก ก็โกรธบันดาลโทสะ ได้บังหวนควัน พุ่งใส่พระเถระเต็มที่ พระเถระก็เข้าวายโยธาตุ บันดาลให้ควันเกิดขึ้นมากยิ่งกว่า พญานาคจึงทำอันตรายพระเถระไม่ได้ พญานาคขัดเคืองมาก ได้พ่นเปลวไฟ อันร้อนแรงเข้าใส่อีก พระเถระก็เข้าเตโชกสิณ เนรมิตไฟที่ร้อนแรงกว่า ต้านทานเอาไว้ ไฟของพญานาคราช ไม่อาจจะระคายเคืองผิว ของพระเถระได้เลย แต่พญานาคกลับถูกไฟของพระเถระ เผาลนแทบปางตาย พญานาคคิดว่า สมณะรูปนี้ชื่ออะไรหนอ ทำไมจึงมีฤทธิ์มากอย่างนี้ พระเถระรู้ความในใจของพญานาค ก็บอกให้ทราบว่า เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พญานาคจึงหาเรื่องต่อว่า ท่านเป็นสมณะ ทำไมจึงมาทำร้ายข้าพเจ้า การกระทำของท่านน่ะ มิควรแก่สมณะเลย พระเถระตอบว่า เรานี้น่ะไม่ได้ลงโทษท่านเพราะความโกรธ แต่ที่ทรมานท่าน ก็หวังจะให้ท่านละความเห็นผิด ตั้งอยู่ในทางของพระอริยเจ้า ท่านอย่าโกรธเราเลย ว่าแล้วก็กลับร่างเป็นสมณะเหมือนเดิม พร้อมกับสอนว่า ท่านน่ะเป็นเดรัจฉาน มีความประมาท ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ตลอดจนมารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ควรละหรือที่ท่านจะมาสำแดงความโกรธ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสาวกผู้มีคุณมาก แม้ละอองพระบาทจะตกลงมาเหนือเศียรของท่าน สิ่งนั้นก็เป็นมหามงคลยิ่งนัก หาเป็นอัปมงคลไม่ จากนั้นพระเถระ ก็บอกถึงอานิสงส์ ของการบูชาพระพุทธองค์แก่พญานาคราชว่า ผู้ที่บังเกิดขึ้นมาในโลกนี้น่ะ ยากนักที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้า บางคนเกิดมาหลายอสงไขยชาติก็ไม่ได้พบ อย่าว่าแต่การได้พบพระองค์เลย แม้แต่รอยพระบาทก็อยากจะได้เห็น ดังนั้นน่ะ ผู้ใดน่ะมีความเลื่อมใสในพระองค์ จะได้พลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ได้เสวยทิพยสมบัติในเทวโลก ชั้นใดชั้นหนึ่งใน6ชั้น เพราะพระพุทธเจ้าน่ะมีคุณไม่มีประมาณ พุทธคุณของพระองค์มากมายเกินกว่าจะพรรณนาให้หมดสิ้นไปได้ ท่านน่ะเป็นสัตว์เดรัจฉานในกำเนิดชั้นต่ำ ถ้าไม่รีบกลับใจ ก็มีแต่จะต้องตกไปในอบายอย่างเดียวเท่านั้น คำแนะนำสั่งสอนของพระเถระในครั้งนั้น ทำให้พญานาคสำนึกผิดหรือไม่ หรือยอมเชื่อฟัง แล้วหันกลับมานับถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะ หรือไม่อย่างไร เรื่องนี้ ยังไม่จบนะจ๊ะ เรามารับฟังกันต่อในวันต่อไปนะจ๊ะ เพราะวันนี้เวลานำไม่พอเสียแล้ว อย่าลืมนั่งธรรมะให้ได้ทุกๆวัน แล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในคุณของพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วเราจะได้อานิสงส์ใหญ่ ได้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา คือพระรัตนตรัยภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์